โอ้ตายตาย สาวขี่ซีโน่แด
ได้ยังกินคะวันนี้
ง <laughs> ได้เฮ็ดแล้วจะได้แต่เมื่อวาน
แม่เดินเบาๆนะแม่เดินเบาๆนะ
ฮะ เออไปไป
อะไรจ้า ไม่ได้ว่าไม่น่ากินกันเลยเด้อ
โอ้ผักสวยมากเลย
ไป
ปลาทูปลาทรี ปลาทีปลาทูสวัสดีค่ะ โอ้โหโอ้โห นี่ไงชูชีนะลูก
เล็กหยุดอีพ่อ
สวัสดีค่ะ
จะมาอื้อน้ำมันเลย
แล้วไปเดี๋ยวนี้
อะไรนะ แล้วแล้วเรียบร้อย
แม่ มีสาหร่ายสิ เธอบอยไม่ใส่ พลอยซื้อนี้สิเดี๋ยวพลอยก็ขอกินแทนอีก
คนละ30นะลูก
ถาดฟ้า5 บาทถาดดำ
อันละชิ้นกี่บาท
อันนี้ชิ้นละ5 บาท
10
รวมกันได้นะ
หนูได้อีก2ชิ้น
5 4 20
สลาย
สาหร่ายพระเจ้า
เดี๋ยววันศุกร์จะพาไป ชูชิบ้านยาย
นี่ อันสุดท้าย อยากได้แซลมอนอ่ะ คนละ30ใช่ไหม
อืม
ชี้สี
ใส่กล่องได้เลยนะคะ
อีกหนึ่งชิ้น
10 แถม 1นะคะ ลูกค้าชิ้นแถมลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ
สะเดาเดาด่าง
ได้ไหม จ้า ชิมด้วยนะ ร้อนไหมร้อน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  อุ่นๆชิมหน่อย
ป้า ไปย้อนกลับมานี่
มามา มา
ข้าวขี่ขี้หนูแดง
น้อง
เดี๋ยวซื้อผักให้ป้าระดาก่อน
ป้าดา ถ้าทำไมป้าดาไม่มาซื้อเอง
ผัก
ไปฝากคือให้เลยเหรอ
ฝากซื้อ เดี๋ยวมานี่ ผักนะ กวางตุ้งอันใดกวางตุ้ง
ตุ้งไหนตุ้งใบเหรอตุ้งใบพี่ไม่มีนะตุ้งใบหนูต้องเดินย้อนกลับไปร้านนู้นนะลูกนะ
กวางตุ้ง บ่มี
ไม่มีคือกัน เพราะปกติพี่แล้วจะเอาตุ้งใบมานะพี่จะเล่นแน่บ่เล่นแน่
ใช่เท่าเด้ ใช่เท่าไม่อยู่
แต่เท้ามีจากหัวละ10 บาทหนูไปเลือกกันเลยนะ10 บาทหมดเลยนะ สาวนิดนึงได้ไหมคะ ได้ไหมคะ โดนนิดนึงนะคะลูก <laughs> แม่ผมผักนิดเดียวลูกมันเผาแล้ว
ขายยังไงคะนี่ใช้เท้านี่
หัวละ10 บาท
หัวละ10 บาทหนูเลือกมาเลยจ้ะชอบหัวไหน
อ่ะ
กินเหรอ
ขายไงคะบรอกโคลี
บรอกโคลี20โลละ40 บาท
ไกลแล้วตอง
ไก่อีหลี บ่พอผมได้นี่
ได้ลูกสาวตอนเด็กลูกสาว สองสาวเลยบอก
สวัสดีค่ะป้าหน่อยลูก
กินกับ
รวมไหมคะ3 อย่าง 50ตั้งแต่มะละกอถึง
สอนผักผักงาม
โอ้ยเจ้านี่ก็ มาใหม่เหมือนกัน
50รวมเลยนะคะ ไม่ค่ะ ชิ้นละ10 บาทนะคะ เอาไปต้มเอาไปต้ม
โอ้ยเจอแล้วไก่
ตัวใดจ้า
เอาซี่โครงสอง
โค้งนะคะมีสองโลค่ะ
สองโครง
ไปปีกว่า
จน
บอกว่าอย่าลืมเรือตอนบ่ายแล้วซึ่งเด็ก
จนเรือสามอัน ได้ยังเกณฑ์
กินเยอะหัวแต่มาก ตัวน้อยคือได้ของกินเยอะนะตัวน้อย
แบงค์ร้อย
ไปสิ
เอา
ไป
ถ่ายคลิปอยู่เนาะ คนมีแต่ของแนวกินไปกิน
เดี๋ยวยังมีส่วน 5 บาท อันนี้2 กิโลอะไรคะ